สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจามตามสไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยจามจะพามาดูเจ้าแคปค่ะ แคปนะคะคันนี้เป็นแคปสีดำนะคะนี่สวยมากๆเลยนะคะ แคปคันนี้ก็คือแบบแต่งดุมากเลย จัดทรงอเมริกาเลยนะคะ แบบใส่แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ พร้อมยกด้วยนะคะ นี่คันนี้สวยมากเลย อันนี้ก็คือมีกระจังหน้ามีสกู๊ปนะคะ สวยมากเลยมันเท่มากมันดุมากเลยนะ วิ่งต่างจังหวัดก็นิ่มนะคะ วิ่งในกรุงเทพก็ประหยัดน้ำมันนะคะแต่จามพาดูเลยค่ะ ว่าเจ้าคันนี้สวยแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะด้านหน้านะคะ ที่ลูกค้าแต่งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า Ford นะคะ สีดำตัดสีแดงนะคะนี่มาพร้อมไฟตรงนี้นะคะสามดวงอ่าเดี๋ยวจะไปเปิดไฟให้ดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะ อ๋อมันติดแต่ไฟนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> อันนี้ไม่ติดละอันนี้คือปิด เออเดินหลายรอบแล้ว เธอเปิดไฟเป็นไหม อืมโอเคสบายใจ ไม่มันเป็นเกียร์ธรรมดาไง ตามขับไม่เป็นไงก็มันมันต้องสตาร์ทด้วยขาก็ไม่ถึงไง มันต้องเหยียบแบบคลัตช์ยาวๆมาดูชุดแต่งกันดีกว่านั้นไฟไม่เปิดแหละ โอเคมาต่อกันเลยนะคะนี่อันนี้ก็คือกระจังหน้านะคะ นี่มาแบบดุๆเลยนะคะอันนี้ก็มาติดตั้งเพิ่มนะคะก็คือสกู๊ปค่ะอันนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะนี่ ก็จะมีเจ้าน้องม้านะคะนี่เจ้าน้องม้าสีแดงนะคะนี่ตรงนี้ โอเค ด้านหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะถ้าถามแคมเปญดาวก็ทักเข้ามาหาจามนะคะว่าจะแต่งไหมหรือไม่แต่งถ้าไม่แต่งก็จะมีอีกแคมเปญหนึ่งนะคะหรือว่าจะเลือกรับอีกแคมเปญหนึ่งคือมีหลายแคมเปญมากเลยลูกค้าอยากได้แบบไหนเดี๋ยวจามจัดให้ค่ะ มาต่อกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจามพาไปดูด้านข้างนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ เดินมันก็สั่นหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นขาตั้งกล้องนะมันไม่ใช่ไม้กันสั่น ว่ามันไกลไปไหมอ่ะ แบบนี้มันก็ใกล้ไปอีกเนาะ นี่อันนี้นะคะก็คือเจ้าล้อแม็กนะคะ อันนี้ก็จะคือลบสิบแปดนะคะ นี่เป็นลายเข่ากวางนะคะ หรือลายแบบตัว วาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลายฮิตมากเลยอาจารย์ให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่ อันนี้ก็คือขอบยี่สิบเลยนะคะ นี่ นี่ อันนี้ก็คือมาแบบขอบยี่สิบเลยนะคะ เป็นยางสามสามนะคะ นี่ ขอบยี่สิบยกอีกสองนิ้วนะคะ อันนี้จับคู่มากับคิ้วล้อแบบเย็บหมุดนะคะ นี่เย็บหมุดตรงนี้นะคะ สวยมากเลย คือลายนี้เป็นลายยอดฮิตเลยนะ โอเค ตัวนี้ก็มีเทอร์โบเช่นกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ แบบขับช้าไหมอัตราการเร่งช้าไหมอืดไหมก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะผมมีเทอร์โบให้อยู่แล้วค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ กระจกก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะ ใช้ด้วยนะ โอเค อันนี้นะคะ นี่เป็นแคปนะ อันนี้ติดเพิ่มก็คือ นี่กันกันรอยไม่ใช่กันรอย เบ้ามือไม่ใช่เบ้า รถรถใครอ่ะ เสียงดังจังเลย นี่ อันนี้ก็เป็นแคปนะคะ เป็นแคป อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ แต่จามแบบสตาร์ทไม่ได้ขาไม่ถึง โอเค คือกว้างไหมคะ นี่กว้างมาก เห็นไหมกว้างมาก ขนาดจามตัวใหญ่อย่างตัวเล็กเลย <laughs> คิดเองหรือเปล่า <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นแคปนะคะ นี่ อันนี้เราติด template เอ้ยไม่ใช่ template อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ scuff plate นี่เราติด scuff plate มาให้ด้วยนะ อันนี้นะคะ นี่ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดา แต่เราก็มีจอมาให้แล้วนะ ใหญ่มากนี่ มาพร้อมจอเลย จอแบบใหญ่โตโมโหลาน อันนี้เป็นเกียร์หก speed นะคะ นี่ เป็นแบบเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ตรงนี้ก็มีสาย ยู เอส บี นะคะ ก็คือชาร์จได้ทั้ง Type C ทั้ง ยู เอส บี นะคะ ก็ง่ายสะดวกเหมือนกันนะคะ นี่คอนโซลหน้าพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตรงนี้จำแจ้งก่อนนะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ เปิดฝากระโปรงตรงนี้นะคะ ด้านฝั่งคนซ้อนนะ ด้านฝั่งผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้ช่วยกันเปิดนะ โอเค ตรงนี้กระจกก็ปรับได้นะ อันนี้จามติดฟิล์มให้แบบ เออหกสิบรอบคันนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ร้อนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางเบาะแคปนะคะ นี่ ก็มีเบาะแคปคือกว้างมากลำโพงก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ก็คือแบบที่ใส่ของใส่ขวดน้ำใส่อะไรก็ได้หรือจะซ่อนตังก็ได้นะ อันนี้ไม่ว่ากัน ที่เปิดประตูอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เปิดประตูนี่ ก็เปิดแบบง่ายมากนะดาปิดให้ดู แคปเราคือไม่กระโหลกกะลาเลยนะแคปเราก็คือเปิดง่ายมากนี่เปิดตรงนี้ นี่ปิดง่ายมาก สวยมากนะจริงๆคันนี้แต่คือ จะแอบเอามารีวิวก่อนคือยังไม่ได้ล้างไงว่างไงว่างจัดไง นี่ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ จะมีบันไดขึ้นด้านหลังด้วยนะ นี่คันนี้จะมีบันไดด้านหลังด้วยนะ ล้อแม็กนะคะโอ้โหซุ้มล้อแบบดุมากเลยอะคันนี้ แต่กันชนท้ายไม่มีนะจำแจ้งก่อนนะกันชนท้ายไม่มีนะด้านหลังอะ นี่แต่มียางอะไหล่มาแล้วนะให้ยางอะไหล่มาด้วย โหคันนี้ก็มันมันคือดุมากเลยนะ ขอบยี่สิบแล้วก็ยกอีก ดุมากคันนี้ โอเคก็รอบคันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสั่นหน่อยไหมเพราะว่ามันเป็นขาตั้งกล้องไงมันไม่ใช่ไม้กันสั่น เดี๋ยวจำพาดูภายในฝั่งคนขับนะคะ ก็คือได้เห็นจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ จอนะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะกุญแจจะมีให้สองดอกนะคะ อันนี้จะเป็นดอกสำรองนะคะกุญแจอีกดอกหนึ่งก็จะเป็นแบบรีโมทนะคะ นี่อันนี้ สวยมาก สวยจริงๆนะแคปเอาจริงๆ คือสวยทุกรุ่นนะเอาจริงๆเลย นี่นะคะนี่สกู๊ปเห็นกันไหม สกู๊ปตอนแรก นี่สกู๊ปเป็นอย่างนี้นะ สกู๊ปทรงฟิตนะคะนี่ก็คือเอาจริงคือดุมากเลยนะคันนี้ อันนี้ไม่ไก่กาเลยนะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมอันนี้ก็เป็นแคปนะคะอีกรุ่นหนึ่งของเราที่จะมีส่งมอบนะคะ อ่าสีขาวด้านโน้นนะคะก็จะเป็นแรปเตอร์นะคะแต่ว่าแรปเตอร์ก็ไม่ได้แต่งอะไรนะก็เลยไม่พาไปดูดีกว่าก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยของเขาเลยก็จะสวยอยู่แล้วดุอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะสีเทาดำอ่าให้ดูดีกว่าคันนี้ ก็คือ คันนี้นะคะกันชนข้างล่างเป็นดำเงานะคะ นี่เห็นไหม สีเป็นสีเทาดำนะคะถ้าใครงงว่าสีเทาดำเป็นแบบไหน เอ็กซ์ แอล เอส จามแจ้งก่อนว่ามีห้าสีนะคะมีสีดำสีเทาดำสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีบอลนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าสีบอลมีไหม แต่อันนี้นะคะกระจังหน้านะคะนี่กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงา อันนี้จะเป็นชุดแรปเตอร์นะคะนี่สวยมาก ชุดแรปเตอร์ก็คือเลือกกระจังหน้าได้นะคะ เลือกเลือกกระจังหน้าข้างล่างได้ว่าจะเอา สีดำด้านสีดำเงาหรือว่า หรือว่าจะเอาสีบอลให้มันเหมือนแรปเตอร์ค่ะเลือกได้อันนี้ อ๋อเนี่ยคือใส่ใส่แม็กอย่างเงี้ยแล้วใส่ยางอย่างเงี้ยมันสวยมากเลยนะ เนี่ยมันเหมือน Raptor เลยนะคันเนี้ย เดี๋ยวจามให้ดูแม็ก Raptor เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อน โอ้สวยมากเลย แม็กอย่างเงี้ยคือกำลังฮิตเลยนะตอนเนี้ยที่แบบใส่ขอบเล็กๆแต่ใส่เป็นยางใหญ่อะนี่เดี๋ยวจามให้ดูแม็ก Raptor เห็นไหม เห็นไหม อุ้ยขาตั้งกล้องจะล้ม อ่ะให้ดูใกล้ๆก็คือล้อแม็กขอบเล็กนะแต่ว่าเป็นยางใหญ่ อันนี้คือทรง Raptor แท้อันนี้ Raptor แท้ คือถ้าเกิดอยากแต่งให้เหมือน Raptor ต้องใส่แม็กเล็กนะลูกค้าอย่าไปแบบแต่ถ้าเอาเท่เอาทรงสวยก็แม็กขอบยี่สิบไปเลยทรงสวย นี่อันนี้ อืม ซื้ออันนี้ก็เป็นแบบรอบคันนะจำถ่ายให้ดู อันนี้ อ่าใช่จริงๆด้วยอันนี้เป็นเป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะอันนี้ก็คือแปลงไฟท้ายนะคะ นี่ ไฟท้ายนะคะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะคะ เปลี่ยนให้เหมือนแบบให้เหมือน Raptor ให้เหมือนสปอร์ต รุ่นสปอร์ตก็คือ ไม่ต้องใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องใส่ไฟแต่ เอ็กซ์ แอล เอส ต้องใส่ไฟนะคะตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ถ้าเกิดแบบอยากได้แต่งแบบนี้แปลงไฟแบบนี้นะคะตามก็จัดแคมเปญอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะเน่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าใส่เบาะหนังด้วยติดฝาท้ายด้วยอะคริลิกด้วยสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยจามก็จัดแคมเปญอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะคะอันนี้ หกหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างเดี๋ยวดูหลายๆคลิปนะคะเดี๋ยวจามจะทำคลิปให้ดูว่า หกหมื่นเก้าพัน จามแต่งอะไรบ้างแต่คันนี้นะคะก็คือจะมีกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะแล้วก็ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะจำจัดแคมเปญอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะทุกคน โอเคอย่าลืมกันนะปีใหม่นี่เป็นเทศกาลออกรถนะคะใครยังไม่มีรถกลับบ้านก็ทักมาหาน้องจามได้เหมือนกันนะคะ นี่ ไปดูข้างหน้าดีกว่า หรือว่าอยากได้รถแบบส่วนลดพิเศษเลยเอาแบบจัดหนักมาให้หน่อยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจามพาไปดูนะ เรามี รถส่วนลดพิเศษอยู่นะคะ แต่ว่าต้อง ต้องไม่ไม่เรื่องเยอะนะ คือเขาให้ส่วนลดมาแล้ว เขาขายตามสภาพนะตามแจ้งก่อน นี่ รุ่นนี้ก็คือส่วนลดไปเลยแปดหมื่น อันนี้เป็นรุ่นอะไรเป็นรุ่นแคป ใช่หรือเปล่าหรือสี่ประตู อ๋อคันนี้เป็นสี่ประตูเตี้ยแต่ยังเป็นล้อกระทะแบบนี้อยู่เลย อืมอ๋อ คันนี้เป็น double cab ค่ะ เอ็กซ์ แอล Turbo ห้า เอ็ม ที ราคาปกติอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน ได้ส่วนลดไปถึง แปดหมื่น อ่าเดี๋ยวจามให้ดู คันนี้เป็น double cab นะคะ สีน้ำเงินคันนี้เลยนะคะ ได้ส่วนลดไปถึง แปดหมื่น ก็จะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสองพัน นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ หกแสนห้าหมื่นสองพัน นะคะ ถ้าใครอยากได้คันนี้ก็ทักมาหาน้องจามได้นะ หรือว่าเดี๋ยวจามพาไปดู Wildtrak อีก Wildtrak คันนี้นะคะ ส่วนลดเวอร์วังอลังการมากเลย ส่วนลดแสนสองก็เลยทีเดียว ทำไม Wildtrak เรามันเป็นอย่างนี้ คันนี้นะคะเป็น Ranger นะคะ Ranger Wildtrak นะคะ ราคาจริงอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน นะคะ ได้ส่วนลดไปถึง หนึ่งแสนสองพัน บาท เอ้ยสอง หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะคะ คันนี้ ก็จะเหลือที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สิบ speed นะคะ เป็นรุ่น Wildtrak Bi-Turbo นะคะ นี่คันนี้เลย ถ้าลูกค้าคนไหนดูสีนี้ไว้นะคะ คันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ คือรถเรา ไม่ไม่ขยับนะคะ จำแจ้งก่อน คันนี้โอ้โห เนี่ยเซ็นเซอร์เขาก็ให้มาจุกอยู่นะ เซ็นเซอร์ให้มาสี่จุดเลยนะ รุ่น Wildtrak ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็คือ มันพร้อมใช้อยู่แล้วอะค่ะ มันสวยอยู่แล้ว แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น Raptor ค่ะ Raptor สีเทานะคะ มาดูกันเลย Raptor สีเทานะคะ นี่สีเทาแลมโบนะคะ เดี๋ยวจามไปเอา ไปเอากระดาษก่อน Raptor คันนี้ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ อันนี้ไม่ได้แปลงนะคะ เป็นอันนี้เป็น Raptor แท้นะคะ สีนี้ก็จะมีรุ่นเดียวคือ Raptor นะคะ ที่ทำสีนี้ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหม นี่ นี่ ส่วนลดให้มาถึงหนึ่งแสนบาทกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ นี่ ไม่ได้หลอกนะ จริงๆ ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ได้ส่วนลดไปถึงหนึ่งแสนบาทนะคะ เหลือเพียงหนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย โอ้โห ได้ส่วนลดไปหนึ่งแสนขนาดนี้ ตัวนี้เป็น Bi-Turbo นะคะ นี่เป็น Raptor สวยมากคันนี้นะคะ ก็คือเป็นสีเทาแลมโบนะ อันนี้ไม่ได้แปลงอะไรนะ อันนี้ก็คือ มันแต่งมาอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าใครชอบรถที่มีส่วนลดพิเศษเยอะๆนะคะ ก็ แนะนำเป็นสามคันนี้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้งบเยอะ เอ่อ แล้วก็ได้ส่วนลดเยอะ นี่เป็นสามคันนี้เลยนะคะ Double Cab เตี้ยนะคะ เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็จะอยู่จะเป็นสีน้ำเงินนะคะคันนี้เลย Wildtrak เป็นสีเหลืองทอง เขาเรียกสีอะไร สีเหลือง สีทอง สักสีนี่แหละ เหลืองทองไปเลยสองสี Raptor ก็จะเป็นสีเทาแลมโบคันนี้นะคะ นี่สวยมาก โอเค เดี๋ยวจะปิดคลิปนี้ดีกว่า ปิดตรงนี้ดีกว่า เป็นไงคะ วันนี้พาชมแบบจุใจเลย กี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันเอเวอเรสต์ข้างล่างไปแล้ว วันนี้พาดูถึงหกคัน ชอบแบบไหนก็ทักหาจามได้นะคะ จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส Cab Double Cab เตี้ย Wildtrak Raptor เอเวอเรสต์ จะเอารุ่นไหนก็ทักมาถามแคมเปญน้องจามได้นะคะ น้องจามมีทุกรุ่นมีทุกแคมเปญเสนอนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องจามฝากไลค์ไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจามด้วยนะ ฝากเบอร์ด้วยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง สี่ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ